กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมครูออนกาดกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ผมจะเรียนสรุปผลการประเมินความสำเร็จต่อ การ บรรลุเป้าหมายในภาพรวมและข้อเสนอแนะ ที่ เป็นไปตามแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา ขั้นพื้นฐาน 2565 แต่ก็ต้องขอบคุณท่านดร.รณฤทธิ์ ปริยฉัตรตระกูลนะครับที่ ท่านได้พูดถึงแผนปฏิรูปต่างๆไปค่อนข้างชัดเจน แต่ผมอยากจะเรียน สรุปในภาพรวมถึงผลสำเร็จการดำเนินการ ที่ มีข้อมูลว่าได้เป็นไปตามเป้าหมาย ในผลสำเร็จนี้เท่าไหร่ ที่คิดเป็นร้อยละก็คือ 65.93 ครับท่านประธาน โดยประเด็นปฏิรูปที่ 6 การ ปรับปรุงโครงสร้าง การบริหารหน่วยงานในระบบการศึกษาเนี่ย ให้บรรลุเป้าหมาย ตรงนี้ได้มากสุดถึงร้อยละ 75.56 ในขณะที่การดำเนินการในแผนปฏิรูปที่ 2 ที่เกี่ยวกับการพัฒนาเด็กเล็กและ เด็ก วัยก่อนเรียนเนี่ย ต่ำสุดครับ อยู่ที่ร้อยละ 56.67 ก็สรุปได้ว่าแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา ประสบความสำเร็จก็อยู่ในระดับกลาง อันนี้เป็นข้อมูลจากที่ท่านได้ ตรวจสอบติดตามแล้วก็รายงานมา ผมจึงอยากจะชี้ประเด็น กราบเรียนผ่านท่านประธาน ไปยังเลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่ท่านเดินทางมาเมื่อครู่นี้ครับ ส่งต่อไปถึงรัฐบาลครับ ถึงปัญหาและอุปสรรค ที่ทำให้เราไม่สามารถปฏิรูปการศึกษาเป็นไปตามแผนการปฏิรูปประเทศได้สำเร็จ มีดังนี้คือ 1. ปัญหาของความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่รัฐบาลไม่สามารถบรรลุผลไปตามรัฐธรรมนูญ คือในมาตรา 54 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ได้ ยังเกิดความเหลื่อมล้ำความไม่เสมอภาค กันอยู่ของสังคม ประชาชนของประเทศไทย ตรงนี้ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือปัญหาของการพัฒนาเด็กเล็ก หรือเด็กก่อนวัยเรียน ที่ไม่สามารถ ได้ทำอย่างทั่วถึงไปดำเนินการได้อย่างทั่วถึงเช่น ปัญหาความยากจนของครอบครัว ที่เกิดขึ้นในสังคมไทย เราต้องยอมรับครับว่ามันเกิดขึ้นจริง ปัญหาของครอบครัวที่เร่ร่อนต้องไปหางานทำในต่างถิ่นต่างแดนแล้วเอาลูกหลานไปด้วยแล้วก็ไม่ได้เข้าสู่ระบบการเรียน อีกเรื่องปัญหาของข้าราชการครู หรือบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอ เพราะ ในโรงเรียนที่ขาดแคลนครูเนี่ย บางครั้งก็รับ คนที่ไม่ได้เรียนครูเลย จบม.6 บ้างอะไรบ้างเข้ามาดูแลเด็กก่อนวัยเรียน ซึ่งตรงนี้ทำให้คุณภาพผู้เรียนก็ไม่บรรลุตามที่ ประสงค์ที่ต้องการ แล้วก็ยังมีปัญหาของความไม่เป็นเอกภาพ ของหน่วยงานที่จัด ซึ่งมีหลากหลายครับมีถึง9กระทรวงครับท่านประธานที่ดำเนินการเกี่ยวกับเด็กก่อนวัยเรียนหรือเด็กเล็กเนี่ย ตรงนี้ต่างคนก็ต่างทำ นะฮะ ทำให้ คุณภาพนั้นไม่เป็นไปตามเป้าหมาย และอีกประเด็นหนึ่งครับ คือปัญหาของเด็ก หรือคนไร้สถานะ ซึ่งมีอยู่ในประเทศไทยเยอะแยะเลยครับประมาณถึง 500,000 คน จากข้อมูลนะครับ เด็กเหล่านี้ เข้าไม่ถึงเรื่องการศึกษา เพราะเขาไม่มีชื่อในสำเนาทะเบียนบ้านไม่มีบัตรประจำตัวทั้งที่ เป็นคนไทยเกิดในประเทศไทยเนี่ยนะฮะท่านประธานนี่คือปัญหาหนึ่งของเรื่องความเหลื่อมล้ำ ประการที่สองครับ การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษายังไม่เห็นผลที่ชัดเจนแล้วก็ล่าช้าด้วย อันนี้เป็นข้อมูลจาก รายงานนี้นะครับ ซึ่งมีการนำร่องไป8จังหวัด แล้วก็เพิ่มเติมมาอีก11จังหวัดรวมเป็น19จังหวัดแต่ก็ไม่เกิดผลทางประสิทธิภาพและคุณภาพตามเป้าหมาย เหตุที่ไม่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับ ใน 2.1 ความเป็นอิสระของสถานศึกษาที่ตั้งเป้าหมายว่าจะให้มีอิสระกลับไม่มีอิสระ ยังมีการสั่งการ จากหน่วยงานบังคับบัญชาข้างบน ลงไปยังสถานศึกษา หรือมีการปรับเปลี่ยนนโยบายบ่อยๆของผู้บริหาร ข้างบนเช่นรัฐมนตรี นะเลขา ส่วนราชการต่างๆ กลับไปกลับมาจนสถานศึกษาหรือครูเขาไม่รู้ว่าจะไปทางไหน นี่คือประเด็นหนึ่งในความไม่มีอิสระ 2.2 งบประมาณที่จัดสรรไป ไม่เป็นไปตาม ความต้องการที่จะนำไปจัดการเรียนการสอน กลับไปสร้างแต่บริบทของด้านกายภาพ ไปสร้าง เกี่ยวกับเรื่องอาคารเรียนนะฮะปรับปรุงสนามอะไรต่างๆเหล่านี้เสียมากกว่า 2.3 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์ครับ นี่คือหลักข้อใหญ่ๆของพื้นที่นวัตกรรมที่นำร่องไปแล้วก็ประกาศเพิ่มเติม ดังนั้นถ้าไม่ปรับปรุง ให้โรงเรียนไปสู่ความเป็นนิติบุคคลผมว่ายากครับท่านประธาน ตรงนี้ผมขอเสนอให้รีบปรับปรุงกฎหมายให้โรงเรียนเป็นนิติบุคคล อาจจะผ่านโดยพรบการศึกษาแห่งชาติซึ่งกำลังจะดำเนินการ เข้าสู่สภาแล้วพิจารณาต่อไปเนี่ยอยากให้มีตรงโรงเรียนเป็นนิติบุคคลตรงนี้ครับ ประเด็นที่3ครับ ปัญหาของการปรับโครงสร้าง ของระบบบริหารบุคคลที่มีผลต่อประสิทธิภาพและคุณภาพทางการศึกษา เช่น งานบริหารบุคคลที่เกิดจากคำสั่งคสช.ที่ เกี่ยวเนื่องกับการปรับโครงสร้าง บริหารราชการส่วนภูมิภาคในกระทรวงศึกษาธิการ ที่ให้ไปมี ศึกษาธิการภาคศึกษาธิการจังหวัด มีสำนักงานเขตพื้นที่อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ยังมีหน่วยงานทางการศึกษาต่างๆโดยจุดหมายต้องการที่จะให้ประสานพลังบูรณาการกันจัดการศึกษาในภาพรวมของจังหวัดนั้นๆตามบริบทในพื้นที่ของตัวเอง แต่ปรากฏว่า เมื่อปฏิบัติไปแล้วไม่สามารถจะบูรณาการกันได้ครับท่านประธาน และบางหน่วยงานอย่างศึกษาธิการภาคอย่างเงี้ย นะแทบจะไม่มีงานอะไรที่เป็นรูปธรรมให้เห็นจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยมันสามารถสั่งการจากสำนักปลัดไปยังศึกษาธิการจังหวัดได้เลย แต่ปรากฏว่ามันต้องสั่งไปที่ศึกษาธิการภาคแล้วไปศึกษาธิการจังหวัดอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้น ความเป็นเอกภาพหรือการร่วมมือตรงนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ 3.2 ครับ เรื่องการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ อยู่ห่างไกล หรือบางแห่งต้องไปยุบรวมควบรวมอย่างนี้เป็นต้นยังทำได้ไม่มีประสิทธิภาพ ทำให้บางอย่างบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเด็กสูญเสียโอกาสทางการศึกษาไปเช่นไปยุบโรงเรียนเขาอย่างนี้ต้องเดินทางในระยะไกล หรือบางครั้งไปตัดครูตัดผู้บริหารตัดภารโรง นี่คือสิ่งที่เป็นปัจจัยซึ่งจะทำให้เกิดคุณภาพทางการศึกษากลับไปตัดก็ทำให้เด็กเขาเสียโอกาสตรงนี้ไป ดังนั้นผมอยากให้รัฐบาลได้พิจารณาให้รอบคอบในเรื่องเหล่านี้ เรื่องที่ 4 ครับ การผลิต และพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 4.1 เรื่องของการผลิตครู รัฐควรวางแผน ในการผลิตครูให้สอดคล้องกับความต้องการ เดี๋ยวนี้ฮะประธาน สถาบันอุดมศึกษาหลายแห่งครับผลิตคณะศึกษาศาสตร์มา สถาบันราชภัฏก็ผลิต คณะครุศาสตร์มา ผลิตมาเยอะครับ จริงๆแล้วความต้องการเนี่ย ของคนเป็นครูเนี่ยประมาณไม่ถึงหมื่นคน แต่ผลิตออกมาเป็น 5-6 หมื่นคนฮะ แล้วก็ทับซ้อนทับซ้อนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ ทำให้คนในเสียโอกาสแล้วก็เสียเวลาดังนั้นต้องมีความสอดคล้องตรงนี้ และ ควรจะมีการคัดกรองบุคคลที่จะมาเป็นครู วางระบบให้ดีแล้วคนไปเรียนครูเนี่ย ควรจะให้เป็นระบบปิด คือประกันว่าเมื่อเขาจบจากการเรียนครูมาเนี่ยแล้วเขาจะได้เป็นครู นี่คือสิ่งที่รัฐต้อง มองเห็นแล้วก็เล็งถึง ทำไมครับเพราะว่าไม่งั้นคนที่ไปเรียนครูแล้วจบออกมาก็ไม่ได้เป็นครูเขาเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา ก็อยากให้พิจารณาครับ 4.2 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ควรเป็นไปในลักษณะที่ ส่งเสริมประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนและเป็นความต้องการของครู ไม่ใช่การที่ส่งครูไปอบรมไปพัฒนาให้เป็นไปตามนโยบายแล้วให้หมดงบประมาณไปในปีปีหนึ่ง อย่างนี้สูญเสียอย่างมากครับ ดังนั้น ถ้าเราจะ พัฒนาครูก็ควรที่จะ คิดถึงในเรื่องความต้องการของครูแล้วก็ส่งผลไปต่อการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กนะครับ แล้วก็ควรลดภาระงานอื่นที่ไม่ใช่งานของสอนของครูให้ลดน้อยลง อันนี้เป็น ข้อใน 4.2 4.3 ควรส่งเสริมความก้าวหน้าของครู ด้วย วิชาชีพ ที่เราให้เขามีวิทยาฐานะ ด้วยการทำผลงาน คุณภาพของผู้เรียนผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ถ้าเด็กมีคุณภาพครูจึงได้วิทยาฐานะนี่คือหลักควรที่จะเป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้สังคมไปโจมตีครูว่าครูได้วิทยาฐานะสูงขึ้นแต่เด็กกลับไม่ได้อะไรเลย ให้มันเป็นไปในทางที่ถูกต้องก็คือ เด็กได้ แล้วครูจึงได้ อย่างวิทยาฐานะในปัจจุบันเนี่ย WPA ก็คือ Performance Agreement ที่เป็นการประเมินผลงานเชิงประจักษ์อันนี้ผมว่ามาถูกทางแล้วครับ แต่ตัวหนึ่งที่ผมยังอยากให้คงอยู่ก็คือว17ที่เป็นการเขียน ผลงาน ทางวิชาการ ตรงนี้ก็ให้เป็นทางเลือกที่ครูจะทำวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครูเชี่ยวชาญครูเชี่ยวชาญพิเศษเขาสามารถที่จะเลือกใช้ในว17นี้ได้ และอีกวิทยาฐานะหนึ่งครับที่เรียกว่าว13ที่เป็นผลงานเชิงประจักษ์ระดับชาติ ตรงนี้ ครูเราบางคนเขาเขียนไม่เก่งครับเขียนรายงานไม่เก่งแต่เขาทำเก่งปฏิบัติเก่งแล้วมีผลงานที่เป็น ระดับชาติอย่างนี้ควรพิจารณาให้วิทยาฐานะเขาถือว่าเป็นเชิงประจักษ์แล้วเป็นเชิงคุณภาพที่ส่งผลต่อผู้เรียนครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ